การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีชายหนุ่มชื่อหมอโนนและหญิงสาวชื่อครูมิ้น ทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้งและสัญญากันว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป อย่างไรก็ตามโชคชะตาได้พรากพวกเขาจากกันเมื่อหมอโนนต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อศึกษาต่อ ครูมิ้นรอนับวันรอคอยให้หมอโนนกลับมาเป็นเวลาหลายปี แต่ในที่สุดเธอก็ต้องยอมรับว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว ครูมิ้น อกหักและสิ้นหวัง จึงตัดสินใจอุทิศชีวิตเพื่อการศึกษา เธอได้เดินทางไปสอนหนังสือในพื้นที่ห่างไกลและสร้างความแตกต่างในชีวิตของเด็กๆนับไม่ถ้วน เป็นเวลาหลายปีที่ครูมิ้นปิดกั้นหัวใจของเธอไม่ให้ใครเข้ามาอีก แต่ลึกๆแล้วเธอยังคงโหยหาความรักที่มีต่อหมอโนนตลอด วันหนึ่งขณะที่ครูมิ้นกำลังสอนหนังสืออยู่ในห้องเรียน เธอก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยเรียกชื่อเธอ มิ้นครับ มิ้นจ๋า เธอหันไปแล้วก็พบกับหมอโนนยืนอยู่ที่หน้าห้อง หมอโนนได้เดินทางกลับมาประเทศไทยหลังจากที่ศึกษาจบแล้วและเขาได้ตามหาครูมิ้นจนพบ ทั้งคู่ต่างดีใจที่ได้พบกันอีกครั้งและรีบวิ่งเข้าหากัน พวกเขากอดกันแน่นและร้องไห้ด้วยความสุข พี่โนนจ๋าพี่โนนครูมิ้นร้องออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นหมอโนนเล่าให้ครูมิ้นฟังเกี่ยวกับชีวิตของเขาในต่างประเทศ และครูมิ้นก็เล่าให้หมอโนนฟังเกี่ยวกับชีวิตของเธอในประเทศไทยหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและมีลูกด้วยกันหลายคนพวกเขามีชีวิตที่มีความสุขและครอบครัวที่อบอุ่นในเวลาต่อมา